สวัสดีครับ สวัสดีสายหวานสายจวดเนาะครับสายน้ำผึ้งน้ำผึ้งปลา100%ครับผม กลับมานะครับ มึงขั้นตอนการเก็บรักษาของผมนะครับ เก็บรักษาน้ำผึ้งครับ ไม่ใช่น้ำผึ้งครับเก็บรักษารังผึ้งรังมิมหั่งมิมนี่นะครับพี่น้อง แล้วก็บีบใส่ขวดไปผันว่าเป็นของปลอมว่าเป็นของแท้นี่ครับ อันนี้ของแท้แน่นอน100%ครับ นี่คือ ขั้นตอนนะครับวิธีผมได้มาผมก็เก็บไว้นะครับ เก็บไปใส่ครับผม ที่บอกครับ ใส่ลังโฟมเก็บไว้ <coughs> นะครับ ลังโฟมกองโฟมเนี่ยผมซื้อมานะครับซื้อมานะครับ ลงทุนซื้อมานะครับ เพื่อเสียมาเก็บรักษามีมนี่กินโดนๆพี่น้องนะครับ ตั้งแต่ปลาทูมันก็ยังเสียได้กินเป็นปี2 ปีนะครับ ครับอันนี้ผึ้งธรรมชาตินะครับบ่ได้มี สารเจือปนบ่ได้มี วัตถุกันเสียนะครับ เก็บ กินได้เป็นปีนะครับความเย็นหวานคือเอาแซ่ไอติมเนี่ยพี่น้องครับแซ่ไอติมแล้วก็แซ่ไว้ก็กินในโดนครับ อันนั้นแซ่เนี่ยครับเฮงเอาไปกินกับข้าวไปกิน กับข้าวบางคนก็ใส่ครับ เหล้าขาวนะครับประทานโทษนะครับ นี่นะครับ เย็นโอ้ยมีแห้งทองหลายพี่น้องนี่นะครับ ครับมื้อนี้ก็บ่ได้หลายนะครับได้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ครับ9ห้างนะครับ นะครับ นี่พี่น้อง นะครับสนใจอยากได้เนาะอยู่ใกล้ๆผมไปส่งให้ครับแต่ว่าอยู่ในกับฝากไปยังนะครับ ทางกรุงเทพมหานครเด้อพี่น้องผมมาคำนวณมึงแล้วก็ไปถามมึงแล้ว หันไปส่งไปรษณีย์นะครับส่งเคอรี่ก็ตามแต่เนาะครับ มันเกิดปัญหาปลายทางเพราะหยังก็เพราะว่าเขาสิไปฮอดเพราะว่าโยนหน้าโยนหลังโยนหลังโยนหน้าโยนไปโยนมาโยนมาโยนไปแค่ไปฮอดทั้งมิมเลหมดพี่น้องบ่เป็นตากินเนาะ เพราะฉะนั้นก็เอา อยู่ใกล้ๆในเขตโพนทรายสุวรรณนี่ครับไปส่งได้อยู่นะครับอย่างน้อยก็200 300นะครับไปส่งได้อยู่ดอกครับว่าเป็นหยังนะครับ ยอมเสียน้ำมันรถแล่นไปได้อยู่นะครับใช้รถไปเนาะก็ส่งไปรษณีย์ไปยากพี่น้อง ครับ พวกนี้ถามมาแล้วครับนี่นะครับห้างนี้นะครับผมนี่ครับนี่ครับหัวหน้าใหญ่ครับผมซ้ำแขนนี่ครับในเบอร์ใหญ่ๆก็โฟมนะครับผมเลือกเอาโฟมเบอร์ใหญ่สุดจัมโบ้มาแล้วครับได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องนะครับ นี่ครับห้าง200ครับ200นะครับ นี่150นะครับอันนี้ก็150นะครับต่อรองกันได้ครับผมนี่นะครับ นี่101นะครับ101 101 50 บาท101 101ครับผมนี่นะครับ น้องสนใจเด้อนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ แต่ว่าสั่งก็ต้องรอสักก่อนนี่แหละครับ ว่าได้ไปหาง่ายไปไหนกูมือนะครับหายากเติบอยู่ก็สิหามาได้พี่น้องยากเติบอยู่ครับ ยากอีหลี นะครับ เบือนตาบตาบตึงกอไม้เบือนตับตาบตึงต้นกะทินาล่วงพุ่นนะครับลังเจียก็เกือบตก นะครับนี่คือนะครับ ขั้นตอนเนาะพี่น้อง หลังจากนะครับผมแถวนะครับ นี่ครับ ปิดฝาแล้วนะครับเอาไปใส่นะครับเอาไปไหนครับผม ผม นะครับ หลังจากปิดฝาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปใส่ เอาใส่ตู้เย็นไว้ครับผม นี่นะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ เพื่อให้คงความ เย็นอยู่บ่เศร้านะครับ บ่มีเสียนะครับเสียไปสายอยู่ในตู้เย็นอยู่กับดอกกระเดีย <laughs> ว่านั่นว่าเอ้ยเจ้าหาเดี๋ยวผมไปทัวร์นะครับแม่นอีหลีครับผม เอาใส่ในตู้เย็นไว้ครับบ่มีเสียครับไม่มีเสียนะครับบ่มีเสียอีหลีครับผมนี่นะครับ เก็บไว้ นะครับอ้าว ต้องการนะครับสายหวานสายจวดนะครับมาแค่นะครับห้างละ50 บาทห้างละ200นะครับ นี่นะครับ ใส่ไว้ นะครับห้างนี้พี่น้อง ใส่กองพ่วงบ่ได้เพราะว่าความยาวนี่ประมาณเกือบ40 เซนติเมตรหัวน้ำนะครับ ยาวซ้ำถาดเลยนะครับซ้ำเห็นนี่นะครับผมว่าตัวกัดตัวใดก็บ่รวยดอกรวยก็บ่มีความสุขใจ มีแต่ความทุกข์ นะครับ ว่าทุกข์ใจทุกข์กายทุกข์ใจหนูลำบากด้วยพี่น้อง ผู้ลางคนตากลจกรวกคนเดียวจอย จอยหย่อนความทุกข์ความขิด ตัวเพิ่นแล้วขิดโอ้ยตัวเพิ่นแล้วขิดนะครับ เพราะฉะนั้นจะตัวเนาะครับเอา ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันเด้อนะครับอยากได้กะ นะครับ มาครับมาบากกะยอมนะครับมากะยอมนะครับเบอร์โทรผมอยู่ในเพจอยู่ใน เอาหาผมหางานพี่น้อง <coughs> ต้องการกะนะครับ นะครับ โทรมาหาพอจิโสดบากกะยอมนี่แหละว่าท่านว่ากะขี่รถมาบากกะยอมนี่แหละนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือโทรมาก่อนครับเพราะว่าผมบ่ใครอยู่เฮียน ไปใส่ครับไปตุลาเนี่ยไปหาหมิ่มเนี่ยก็ตามภาษาผมนี่แหละ นี่นะครับ ใส่กล่องไว้นะครับ ขันใส่บ่เหมิดก็เอาใส่ถาดไว้ครับมันใหญ่แห้งโผดผมไปหาถาดนะครับไปหาเสื่อนกล่องพ่วมหาก็จะไหนกับบ่ นะครับบ่มีก็ใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ อ้ายเพิ่นนะ ใหญ่ก็นี่เจ้าก็ซื้อพวกหมูกระแสน้ำแข็งสำหรับเพิ่นนะโอ้ยข่อยบ่เอาหมู่นั้นบ่ซั่นเนาะครับนี่ นะครับให้พี่น้องในเมือง FC ในเมือง นี่นะครับโอ้นะครับต้นตะห้างนี่ครับจมมือเดียวกับแขนดังปดๆครับผม นี่นะครับอ่ะนี่แหละครับ สนใจกระแทกมากครับอันนี้ครับว่าสามารถปิดฝาได้นะครับสวัสดีใช่เหลือเกิน <laughs> โลกลัวครับเพราะว่าเกือบ2 โลนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยครับเกือบ2 โลครับยังอีหลีเนาะครับเอ้า นี่แหละครับ ของแท้แน่นอน100%นะครับผม100%อ่ะ ทำนี่แหละ นะครับ ใหญ่อีหลีเพิ่นนะครับ ใหญ่แห้งเอา สนใจนะครับ ติดต่อได้มารับของที่บ้านนะครับจาก50 บาทถึงห้างละ200ครับผม อยู่ดีไม่แห้งลำรวยครับ ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยเนาะครับเจ็บสายพี่น้องนี่นะครับตู้เย็นผมนะครับ ตู้เย็นเก็บความเย็นนะครับอย่างดีนะครับ เก็บความเย็นในอย่างดีตู้เย็นเก็บความเย็นโดยเฉพาะ นะครับรุ่นนี้เนาะพี่น้องหูดีเนาะ FC สาวครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะครับ ติดตามคลิปต่อไปกันแล้ว